Vlog ไปเป็นนางแบบหนึ่งวันต้องทำอะไรบ้าง ก่อนออกจากบ้านก็คือมาร์กหน้าเตรียมหน้าก่อนเลย วันนี้อันมาเดินแบบงาน thesis ของมกรุงเทพ พอมาถึงนางแบบนายแบบเยอะมาก แล้วแต่ละคนคือแต่งตัวมีสไตล์กันสุดๆ พอคนมาครบแล้วก็จะออกไปซ้อมเดินกัน แล้วดูรันเวย์คือยาวมาก แล้วพอกำลังจะเดินออกไปซ้อมก็คือฝนตก ก็เลยเลื่อนเวลาซ้อมไปก่อน อันเห็นว่าพอมีเวลาก็เลยกินข้าวก่อนดีกว่า กินข้าวเสร็จพอดีฝนหยุด ทุกคนก็ออกมาตั้งแถวตามคอลเลกชันตามลำดับที่ต้องเดิน แล้วก็ไป standby ที่หลังรันเวย์ อุปสรรคในช่วงนี้คือเราต้องใส่รองเท้าจริงในการซ้อมเดิน แล้วมันต้องยืนรอนานมาก มันก็จะเจ็บเท้า เพราะฉะนั้นมีโอกาสนั่งได้นั่งงีบได้งีบ พอซ้อมเดินเสร็จก็ได้เวลาของการแต่งหน้าทำผม เบื้องหน้าของนางแบบเราอาจจะเห็นแค่ ห้า นาที สิบ นาที แต่เบื้องหลังทุกคนมา standby กันตั้งแต่เช้า เพื่อเตรียมตัวให้ดีที่สุดก่อนขึ้นโชว์ และวันนี้ก็เป็นวันที่อันกลับมารับงานเดินแบบอีกครั้งในรอบ ห้า ปี ด้วยความที่อันหันไปโฟกัสที่งานประจำ แต่การเป็นนางแบบก็ยังคงเป็นความฝันของอันอยู่ ถึงความฝันนี้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ การได้กลับมาทำมันบ้างหรือทำมันเป็นงานอดิเรกมันก็ช่วยเติมเต็มใจให้เราได้เหมือนกัน เอาละหลังจากแต่งหน้าทำผมเสร็จก็เติมพลังแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็มาเปลี่ยนชุด และนี่คือมุมมองของชุดนี้ที่อันมองเห็น หลังจากนั้นทุกอย่างคือเกิดขึ้นไวมาก ก็มีไปต่อแถวแล้วก็ถ่ายรูป แล้วโผล่อีกทีที่รันเวย์เลย เห็นเดินหน้านิ่งๆเนี่ยในใจคือตื่นเต้นมาก แล้วคนข้างหลังนะสวยอะไรขนาดนั้นนะและรันเวย์คือยากมาก ยาวมาก มีทั้งเดินขึ้นเนินเดินลงเนิน และชุดนี้อันเดินเหยียบกระโปรงตลอดทางและวินาทีที่ตื่นเต้นที่สุดคือการเปลี่ยนชุดหลังเวที นางแบบลุ้นดีไซเนอร์ลุ้นเพราะว่าต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็ออกไปต่อแถวให้ทัน ไม่งั้นก็จะทำให้โชว์สะดุดได้ พอชุดที่สองเสร็จก็จะมี finale พอจบก็คือทุกคนปรบมือกันเฮ ก็ขอแสดงความยินดีกับดีไซเนอร์ทุกคนด้วยนะ พอเสร็จงานอย่างแรกที่ทำคือรีบวิ่งไปใส่ slipper เพราะว่าปวดเท้ามาก แล้วก็รับเงินเก็บของกลับบ้านกัน แล้วก็มีแวะกินหมาล่าด้วย ขอบคุณที่เข้ามาชมนะ ไปละ บ๊ายบาย